สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Guitar pp channel ครับทุกคน วันนี้นะครับกีตาร์ก็จะมารีวิวเคสนะครับทุกคนแต่ก่อนที่กีตาร์จะไปรีวิวเคสนะคะทุกคนกีตาร์ขอดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับทุกคน นี่ หนึ่งทุ่มยี่สิบมองเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ไง โอเคครับเดี๋ยวกีตาร์จะมารีวิวอันดับแรกอันดับแรกนั่นก็คือจะเป็นเคสนี้เลย นี่ก็จะเป็นเคสของ Oppo เอ ห้า เอส ครับทุกคนจะเป็นของ Oppo เอ ห้า เอส นี่เลย ต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นของ คือมันเป็น อ๋อ อย่าลืมนะทุกคน อันนี้มันเป็นแบบพวกใสเว้ย เห็นไหมคือใสมาก นี่ครับทุกคนคือใสมากๆเลย นี่ อันนี้ก็เขาให้ฟรีอยู่นะคะทุกคน ต่อมานี่ก็จะเป็นของ iPhone เจ็ด นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของเออเป็นผู้หญิงที่ใส่สีแดงนะคะทุกคน นี่มองเห็นไหมเดี๋ยวฉีกตรงนี้ปะ ไม่ต้องฉีกหรอกเพราะว่ายัง ไม่ได้ใช้เลย นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลย iPhone เจ็ด เนาะ ก็ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะทุกคนก็ราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน <laughs> ต่อไปก็จะเป็นของ iPhone X ที่กีตาร์ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ นี่ จะเป็นของ iPhone X นะคะทุกคน ราคาก็มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคน คือมันจะเป็นแบบลวดลายแบบเออแบบ happy ใช่ไหมทุกคนนี่มันก็เขียนว่า happy Happy Diary Happy Diary ต่อมาก็จะเป็นพวกของ iPhone อ๋อ iPhone X เหมือนกันค่ะทุกคนใสเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคนราคาก็มูลค่าสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนกีตาร์จำได้ว่ากีตาร์ไปซื้อที่สยามนะคะทุกคน นี่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง นี่มาเนาะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นของอะไรนะเออเดี๋ยวขอถามที่ซื้อหน่อยค่ะทุกคนเนาะ นี่อันนี้ก็ไปซื้อที่โลตัสนะคะทุกคน ต่อมาอันนี้ไปซื้อที่ร้านค้าเนาะ <laughs> คืออันนี้ของไอฟรีเว้ย ต่อมาอันนี้จะเป็นซื้อที่สยามเหมือนกัน แล้วก็อันเนี้ย ซื้อ อ๋ออันนี้กีตาร์จำได้ว่ากีตาร์ไปซื้อที่ชะอวดจองไปชะอวด ราคามูลค่าสองร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันแต่ คนละร้านกัน <laughs> แต่ราคามันเท่าเทียมกันไง มันเท่าเทียมกันกับอันเนี้ยใช่ แล้วอันนี้มันก็ สวยเหมือนกันรูปร่างก็จะเป็นสีดำเหมือนหุ่นยนต์ นี่เลยครับทุกคน ต่อมานะคะทุกคนเออเดี๋ยวกีตาร์ขอโทษนะคะทุกคนเพราะมันได้ยินเสียงพัดลมของกีตาร์นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งกีตาร์เปิดตั้งไว้ถ้ามันรบกวนเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะมา รีวิวกันเลย <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นของ iPhone อุ้ยเริ่ม จะเป็นของ vivo วาย สิบห้า นี่ค่ะทุกคน คือมันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้มองเห็นปะ ตอนนั้นกีตาร์จำได้ว่า ไปซื้อที่ชะอำไงไปซื้อที่แบบตลาดเว้ยโอเคแล้วคือมันเป็นตลาดแบบยาวๆอ่ะ แล้วทีเนี้ยพอจ่ายให้แม่ค้าเสร็จใช่ปะ แล้วตอนถึงที่หน้า คือพอถึงที่คืออะนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง กีตาร์ไปซื้อเสร็จแล้วทีเนี้ยออกจากร้านมาประมาณสิบเมตร ตกแตกเลยดีนะที่ยังไม่ได้ใส่โทรศัพท์แต่ตอนนั้นกีตาร์ใส่แบบ แบบแบบพวกกล่อง อืมแบบพวก กล่องที่แบบเราซื้อของอ่ะ คือใช่แล้วทีเนี้ยมันตกแตกเลยทุกคน แต่กีตาร์ก็ยังใช้อยู่ใช้มาประมาณห้าวันยกเลิกไม่ใช้ใส่กล่องใส่หน้าศพ <laughs> โอเคทุกคนนี่ คืออันนี้แบบ <laughs> เหี้ยนะ เหี้ย ต่อมาก็จะเป็นกล่อง iPhone หก H Plus ครับทุกคน นี่นะทุกคน <coughs> ราคามูลค่าสามร้อยบาทจำได้สามร้อยบาทอันนี้แพงมากแต่ว่า คือตอนนั้นแม่ค้าเขาอะ ใจดีมาก เขาลดให้เหลือหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าตอนนั้นก็จำกีตาร์ได้ เพราะว่ากีตาร์ไปแล้วก็จำได้เพราะว่าตอนนั้นกีตาร์เออเคยเป็นนักร้องมาเมื่อก่อนแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าอืม เขาก็จำได้แล้วว่าแล้วทีนี้เขาลดให้จากสามร้อยกว่ามาเหลือหนึ่งร้อยบาททุกคนไอ้อันนี้เราไม่ได้โม้นะ ไม่ได้โม้เลยนะคะ เขาลดให้จริง นี่คือกล้องโทรศัพท์เราขาวไปว่า ต่อมาจะเป็นของ i iPhone หก S iPhone X เมื่อกี้แบบเออเราแบบมันเหมือนไปหน่อยเว้ย iPhone หก iPhone X เว้ย เอาไหมเอาไหม iPhone X โอเค iPhone X โอเคทุกคน iPhone X อันนี้จำได้ว่าไปซื้อที่หน้าบ้านของเราเพราะหน้าบ้านของเราขายหน้าร้านโทรศัพท์ สวย มันมองเห็นเราด้วยปะ โอเคมองเห็นแล้วต่อมาก็จะเป็นของ vivo vivo วาย สิบเอ็ด เพราะว่ากีตาร์ใช้อยู่ นี่เห็นไหมมันเป็นของ vivo แต่อันเนี้ย คืออันนี้ทุกคนมันเป็นโทรศัพท์สำรองใช่ไหมเออเวลาแบบตอนคือแบบเวลาแบบ เครื่องนี้แต่งรูปเครื่องนี้อัดวิดีโอเครื่องนี้อัดวิดีโอแล้วแบบมันมีคอมไว้แล้วแบบเออ แบบ ที่ถ่ายวิดีโอ แล้วนี่มันเป็นแบบอันนี้ทุกคนมันเป็นของ vivo วาย สิบเอ็ด ใช่ไหมโอเค คืนนี้มันจะได้ vivo วาย สิบห้า แล้วก็ vivo วาย สิบสอง แล้วทุกคน ราคามูลค่าห้าสิบบาทเท่านั้นยอก หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อย่าเวอร์ตามอีกีตา นะคะทุกคนก็จะเป็นมิกกี้เลย เป็นแบบหมีภูเอ้ยอันนี้กูก็ไปมิกกี้แล้ว นี่ครับทุกคน ต่อมาต่อไปก็จะเป็นของ iPhone หก เอช ครับทุกคน iPhone หก เอช เลย แต่มันไม่ใช่พัดนะเว้ยอันนี้ราคาห้าสิบบาทยอกราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคเราไม่ยอกละเอาพูดจริงเหรอ ตอนนั้นไปที่ไปไปไป Oppo ที่ไปชลบุรีอ่ะเออแล้วมันมีศูนย์ Oppo iPhone อะไร vivo อะไรนะเราก็ไปที่ศูนย์ iPhone นาทีมันก็ขายอันนี้อยู่ อืม ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน S U P R E M E อันนี้ก็จะเป็นของ iPhone หก เอช Plus เหมือนกัน ราคาสองร้อยบาทจริงๆทุกคนคือกูซื้อมายังไม่มีสักไม่มีหลักสิบเลยเคสอุบัติ <laughs> ขอโทษ ราคาก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ากูไปซื้อที่ไหนกูก็ไปซื้อที่พัทยา แล้ววันนี้ด้วยเหมือนกัน iPhone iPhone หก S Plus iPhone หก S เฉยๆธรรมดา อันนี้กูไปซื้อ ที่ พัทลุงจำได้ใช่ปะโอเคไปไปซื้อที่พัทลุงเฮ้ยพัทลุง จำได้ไปซื้อที่พัทลุงเนาะโอเค มูลค่าก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเคยนะคะทุกคน ต่อมาก็จะเป็น เคสของ อันนี้ไม่ใช่เป็นของ vivo นะทุกคนมันเป็นของ iPhone หก เอช เหมือนกันครับทุกคนเฮ้ยเสียงเบาปะก่อนนี้ก็จะเป็นของ iPhone หก เอช เหมือน อ่ะ iPhone X iPhone X เหมือนกัน iPhone X อย่างนี้ เชม คลิปกูแม่งไม่ต้องการความจำคลิปกูการกับอุบาทคำ โอเคทุกคนก็จะเป็นของ iPhone หก เอช iPhone หก S Plus ครับทุกคน <laughs> จะเป็นของ มันเป็น ก็เรียกว่าเอ่อ โดราเอมอน เออ ใช่ โดราเอมอน ใช่ นี่ ถามว่ากูไปซื้อที่ไหนกูก็ไปซื้อที่พัทยาเหมือนกัน ตอนนั้นกูไปที่พัทยากูไปเจอที่ ตอนนั้นกูไปเจอที่ ตอนนั้นกูไปเจอที่แบบ ช่องเก๋ไก่เว้ย เออ เก๋ไก่สไลเดอร์ชแนล พัมภาพ อันนี้ก็จะเป็นของนะคะทุกคน ก็จะเป็นของ Oppo เอ ห้า เอส โอเค ทุกคนจะเป็นของ Oppo เอ ห้า เอส นะคะทุกคน นี่ ราคามูลค่าก็สองร้อยนะ ไม่อะไรมาก แล้วทีเนี้ยต่ออันต่อไป เอออันนี้กูไปซื้อที่ไหนกูก็จำไม่ได้ให้สัตว์ ตอนนี้จำได้ตอนนั้นกีตาร์ไปที่ร้าน ตอนนั้นกีตาร์ไปที่บริษัทที่เจนนี่ได้หมดทาชื่อน่ะ ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะไรนะ แล้วคุยทางอำเภอว่าเจอคนเดียวที่ต้องส่งใช่ปะ แล้วมันแบบ คือมันอยู่ใกล้เคียงกับบ้านเราเว้ย แล้วทีเนี้ยเรา ไปซื้อเคสนี้มาตอนที่ไปบ้านพี่เจนนี่ บริษัทมูลค่าสามร้อยกว่า คือแพงมากที่ต้องส่งสามร้อยกว่าทุกคน ยังไม่ร้านดีๆกูไม่ซื้อ ต่อมาก็จะเป็นเคสของ iPhone หก S Plus เหมือนกันนะครับ นี่ ราคาสองร้อยบาท ทำไมกูขายแต่ เอ๊ะ เอาไมกูซื้อแต่สองร้อยบาทนะ อันนี้ อันนี้ก็ไป ตอนนั้นไปเจอพี่แพท พี่แพทที่เขาเป็นนักนักร้องร้องเพลงอ่ะ ไปซื้อมาก็สองร้อย ห้าสิบบาทตอนนั้น ประมาณที่ ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทหรือสองร้อยห้าสิบบาทก็ประมาณนี้แหละ อืม ไปเจอพี่ไปกับพี่เจนนี่สวยมาก อืม ใช่ใช่แบบ <laughs> โอเค ทุกคนต่อไปก็จะเป็นของ Oppo เค ห้า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ นั่นเอง Oppo เค ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ สวยมากๆราคาก็สี่สิบบาท ย่อราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อมานี้ผมก็ไป อ๋อ จำได้ว่าตอนนี้กีตาร์ไปที่พี่เนกกาแฟตอนนั้น ใช่ ตอนนั้น คือไป คือตอน ตอนนั้นไปเที่ยวใช่ปะ แล้วพี่ในกาแฟแล้วแบบโอเคก็ คือก็ไปซื้ออีกเคสอันนั้นก็คือเคสอันนี้แหละเออนั่นก็นี้ชัด เนี่ย คือไปซื้อมานี้เลยนะคะทุกคน ราคาก็ประมาณต่ำเอ้ยมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยก็คือสองร้อยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นของ iPhone หก เอช Plus เหมือนกัน iPhone หก เอช Plus ก็คือตอนนั้นไปเจอ ตอนตอนไปเจอแม่ค้าสุดสวยใช่ไหมโอเคก็ไปซื้อมาหน่อยนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นของอะไรอ๋ออันนี้ก็จะเป็นของ iPhone เจ็ด Plus เหมือนกันค่ะทุกคนตอนนั้นกีตาร์ก็ใช้อยู่แต่ตอนนั้นกีตาร์แบบ เฮ้ยตอนนั้นไป ไปกรุงเทพตอนนั้นไป คือตอนนั้น พี่ของกีตาร์รับปริญญาที่กรุงเทพที่มพพอะไรแบบนั้นก็เออไม่ใช่ว่าไม่พพ เออแล้วแต่คือ คือจำไม่ค่อยได้อะแล้วแล้วทีเนี้ยไปซื้อมาราคาสัก ร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคนถูกมาก iPhone เจ็ดแล้วทีเนี้ยก็ขายอีกทุกคน ต่อมาก็จะเป็นของ iPhone หก เอช เหมือนกันค่ะทุกคนนี่เลยจะมีเซอร์ไพรส์ <laughs> คือมันหักเลยทุกคนเนาะเออแต่มันก็ไม่แต่เราแต่เราก็ไม่ให้หักคือมันเหลือเท่านี้แหละ เนี่ยแต่เราไม่หักเราจะต่อมันเหมือนเดิมให้มันเป็นเคสให้ได้เพื่อที่จะสะสมมันไว้เดี๋ยวค่อยจัดการตอนเช้าต่างๆเนาะทุกคนเนาะโอเคนี่ ตอนนั้นกูก็ไปที่ไหนวะก็อยากอ๋อล่องแก่งเออตอนตอนไปล่องแก่งแล้วทีนี้กลับไปซื้ออันนี้มา ราคาราคาก็ สองร้อยยอค่ะทุกคนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเคยนะคะทุกคน โอเคครับ อีกอย่างคลิปนี้นะคะก็จบลงไปนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้กีตาร์อยากอ่าอยากดูคอมเมนต์ทุกคนครับว่าทุกคนชอบเคสตัวไหนกันบ้างครับทุกคนแล้วก็ ที่สำคัญนะคะทุกคนก็ทุกคนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยทุกคนเนาะเพื่อที่จะเป็น เป็นแรงบันดาลใจให้แบบเออเราได้เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาใช่ไหมแต่ไม่ใช่คอมเมนต์ด่ากูเลยจ้า ถ้าคอมเมนต์ด่ากูกูบล็อก โอเคทุกคนอย่าลืมนะคะทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็กดถ้าใช่ก็แชร์ไปเลยนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะคะทุกคนถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายคลิปหน้ากีตาร์จะทำคลิปอีกทุกคนอย่าลืมไปชมดูกันนะคะทุกคนที่ในกาแฟแล้วแบบโอเคก็ คือก็ไปซื้ออีกเคสอันนั้นก็คือเคสอันนี้แหละเออนั่นก็นี้ชัด เนี่ย คือไปซื้อมานี้เลยนะคะทุกคน ราคาก็ประมาณต่ำเอ้ยมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยก็คือสองร้อยนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นของ iPhone หก เอช Plus เหมือนกัน iPhone หก เอช Plus ก็คือตอนนั้นไปเจอ ตอนตอนไปเจอแม่ค้าสุดสวยใช่ไหมโอเคก็ไปซื้อมาหน่อยนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นของอะไรอ๋ออันนี้ก็จะเป็นของ iPhone เจ็ด Plus เหมือนกันค่ะทุกคนตอนนั้นกีตาร์ก็ใช้อยู่แต่ตอนนั้นกีตาร์แบบ เฮ้ยตอนนั้นไป ไปกรุงเทพตอนนั้นไป คือตอนนั้น พี่ของกีตาร์รับปริญญาที่กรุงเทพที่มพพอะไรแบบนั้นก็เออไม่ใช่ว่าไม่พพเออแล้วแต่คือ คือจำไม่ค่อยได้อะแล้วแล้วทีเนี้ยไปซื้อมาราคาสัก ร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคนถูกมากคนเสร็จแล้วทีเนี้ยก็ขายอีกทุกคน ต่อมาก็จะเป็นกรอบ iPhone หก เอช เหมือนกันค่ะทุกคนนี่เลยจะมีเซอร์ไพรส์ <laughs> คือมันหักเลยทุกคนเนาะเออแต่มันก็ไม่แต่เราแต่เราก็ไม่ให้หักคือมันเหลือเท่านี้แหละ เนี่ยแต่เราไม่หักเราจะต่อมันเหมือนเดิมให้มันเป็นเคสให้ได้เพื่อที่จะสะสมไว้เดี๋ยวค่อยจัดการตอนเช้าต่างๆเนาะทุกคนเนาะโอเคนี่ ตอนนั้นกูก็ไปที่ไหนวะก็อยากอ๋อ ล่องแก่งเออตอนตอนไปล่องแก่งกันทีนี้กลับไปซื้ออันนี้มา ราคาราคาก็ สองร้อยยอค่ะทุกคนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเคยค่ะทุกคน โอเคครับ อีกอย่างคลิปนี้นะคะก็จบลงไปนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้กีตาร์อยากอ่าอยากดูคอมเมนต์ทุกคนครับว่าทุกคนชอบเคสตัวไหนกันบ้างครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนก็ทุกคนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยทุกคนเนาะเพื่อที่จะเป็น เป็นแรงบันดาลใจให้แบบเออเราได้เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาใช่ไหมแต่ไม่ใช่คอมเมนต์ด่ากูไรจ้า ถ้าคอมเมนต์ด่ากูกูบล็อก โอเคทุกคนอย่าลืมนะคะทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็กดถ้าใช่ก็แชร์ไปเลยนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายคลิปหน้ากีตาร์จะทำคลิปอีกทุกคนอย่าลืมไปชมดูกันนะคะทุกคน